I miss our hit on her. I miss our hit on her. Miss our hit on her. Yeah, I miss.
โอเคนะครับทุกคนกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแจกสคริปต์แบบ Shindo เนี่ย Shindo Life นะครับผมอ่ะก็เมื่อวานก็ว่าจะลงแล้วแหละแต่พอดีไม่ว่างนะครับก็ขอโทษด้วยละกัน สำหรับใครที่รอสคริปต์แบบ All Star นะฮะผมบอกเลยว่า <laughs> แบบมันไอสคริปต์ที่ผมเอามาให้เขาดูดูอ่ะคือมันเป็นของในคอมนะทุกคนถ้าเป็นของมือถือมันต้องเป็น ยู ไอ ได้นะครับแล้วเป็นของในคอมนะฮะแล้วก็ คือวิธีการเล่นของมันก็คือ มันก็มีวิธีการเล่นแหละแต่ว่าคือแบบมันต้องใช้ macro อะ macro แบบ เป็นไฟล์อะไรอะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะผมก็พยายามศึกษาดูก่อนนะว่ามันเล่นยังไงเนาะ ก็อืมถ้าผมแบบ ไม่รู้ข้อมูลอะไรจริงๆก็เดี๋ยวผมจะมาแจกเลยแล้วกันนะ <laughs> ให้คุณผู้ชมไปหาวิธีเล่นเอาเลยกัน <laughs> เพราะผมไม่รู้จริงๆ <laughs> มันเป็นของในคอมนะผมบอกไว้เลยนะครับ โอเคมาเดี๋ยวผมจะมารีวิวสคริปต์แบบ Shindo Life นะฮะทุกคนโอเคเดี๋ยวมาเจอกันนี่ครับผม เจอกันนะครับเจอกัน เอาเลยครับผมกล่าวสวัสดีผู้ชมอีกรอบแล้วกันนะฮะก็เมื่อกี้ไปอยู่นอกเกมนะฮะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Shindo Life นะฮะก็จะมาแจกสคริปต์ Shindo Life นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเกริ่นบอกคร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะว่าสคริปต์ที่ผมจะมาแจกเป็นของในคอมนะฮะ ก็ให้ทุกท่านปรับเอ่อ พี พี ไอ นะฮะของเครื่องโทรศัพท์ทุกท่านน่ะให้เป็นหกร้อยนะครับไม่อย่างนั้น ยู ไอ มันจะเอ่อ ยู ไอ มันใหญ่นะครับ ยู ไอ สคริปต์มันใหญ่นะครับต้องเอ่อทางคุณผู้ชมต้องปรับ พี พี ไอ นะหกร้อยนะฮะอ่ะก็โอเคเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอาวุธที่จะเอามาฟาร์มนะฮะ ก็ผมแนะนำให้ใช้เป็นดาบนะฮะดาบอะไรก็ได้นะครับในชินโดนะครับ หรือว่าเป็นโหมดนะโหมดสัตว์หางหรืออะไรก็ได้แล้วแต่นะครับก็เดี๋ยวผมจะใช้เป็นอาวุธของมาดาระแล้วกันนะฮะ ไหนใบพัดของมาดาระนะฮะ นี่นะครับก็เมื่อเราเปิด auto farm แล้วนะฮะมันก็จะตีอัตโนมัตินะฮะมันก็จะใช้อาวุธของมาดาระนี่แหละนะตีอัตโนมัตินะฮะก็จะเห็นว่าผม <laughs> มีปราณน้ำด้วยนะฮะ <laughs> ปราณอัคคีเหรอ <laughs> ดูปราณทุกคนเออนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เอ่อเอ่อเดี๋ยวผมจำไม่ได้ว่าเออใช้ skill ดาบยังไงวะ <laughs> จำไม่ได้นะฮะทุกคนโอเคใครที่มีโหมดสัตว์หางนะฮะหรือว่าคนที่เคยเล่นเกมนี้ ก็ให้ใช้โหมดสัตว์หางนะครับหรือว่าจะเป็นเนตรก็ได้นะฮะอ่าที่ย้ำๆก็คือคุณจะ เค เอฟ เค ใช่ไหมคุณก็แบบเออไม่ต้องเปิดโหมดก็ได้เออถือแค่อาวุธนะฮะแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็ อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดโหมดอ่าเนตรและกันอันนี้คือเนตรของเอ่ออะไรอะมาดาระป่ะ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ อ้าเปิดไม่ได้ไอ้ โอเคเราจะมา run สคริปต์กันเลยนะฮะเพื่อจะ ทำให้คลิปนั้นไม่ยาวเกินนะฮะ เอ้ยเลื่อน ยู ไอ ของอาร์เซอุสไม่ออกเอ้ยเดี๋ยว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  โอเคผมจะ run สคริปต์นะฮะสคริปต์นะครับผมเดี๋ยวทิ้งไว้ด้านล่างคลิปเลยละกันนะอ่า ก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวผิดอันหรือเปล่าวะนั่นน่ะเอ้ยไม่ใช่ละ <laughs> ผิดอันผิดอัน ลบลบลบ ลบใหม่ผิดอันนะฮะทุกคนโอเคก๊อปและมา ปึ๊บปึ๊บนะฮะ บอกเลย ยู ไอ ยู ไอ คอมนะฮะ มันอาจจะมีสคริปต์ที่แบบเลื่อน ยู ไอ คอมออกได้นะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีหรือเปล่า ก็เอ่อหน้าแรกนะฮะ ก็จะมีเอ่อ reset ตัวเองนะครับ หรือว่า kill ตัวเองนั่นแหละฆ่าตัวเองอะอะเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มีฆ่าตัวเองแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ ก็กดใช้แล้วเราก็จะตายนะครับเออก็ไม่รู้ว่าจะเอามาทำไมนะฮะ อาจจะเอออาจจะผลดีก็ได้นะฮะ เอ้ยเราวิ่งไวด้วยนะ อ๋อ มันเป็นวิ่งไวนี่เองนะ โอเคนะครับผมพอเข้าใจละว่าทำไม ก็คือเราเข้ามาเราแปลงร่างเป็นโหมดสัตว์หาง หรือว่าโหมดเก้าหางนะครับ แล้วเรากด reset ตัวเองนะ แล้วโหมดสัตว์หาง เอ่อ เอ็ม พี เราจะลดไหม เอ็ม บี เราจะลดเปล่า ไม่ไม่แน่ใจนะฮะ เอ็ม บี เราน่าจะไม่ลดนะฮะ ลองดูแล้วกันนะฮะ แต่ว่าวิ่งไวนะครับเมื่อกี้วิ่งไวมาก อันนี้ยังวิ่งไวอยู่ปะไม่วิ่งไวแล้ว โอ้ยวิ่งไวเหมือนเดิม เฮ้ย เกินไปอัพเปล่านะผมลองแปลงร่างเป็นสิบหางดู เอ็ม บี เราจะลดเปล่า ถ้า เอ็ม บี ไม่ลดนี่ถือว่าโกงมากเลย ลดอยู่ดีแหละนะครับทุกคน โอเค เราก็จะเปิดเปิดเปิด auto farm นะฮะ เอ่อ อันแรกน่าจะเป็น auto farm นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ อะไรไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย อาเซอุสมันขึ้นมาทำไมเนี่ย เฮ้ย เอ่อ เปิดอันแรกนะครับ เพื่อฟาร์ม เปิดอันที่สามนี้ผมไม่แน่ใจ ปึ๊บปึ๊บ อือหือ ไปรับ quest อัตโนมัตินะฮะ เรามาดูเลยแล้วกันว่ามันจะตี auto หรือเปล่า ตีอัตโนมัติหรือเปล่า ถ้าไม่ตีอัตโนมัติให้เปิดอันที่สามอ่ะ ได้ปะแม่งมันก็เปิดหมดไป อันนี้จะเป็นรีเลเวล auto นี่มันตีแล้วนะครับแล้วอ๋อโอเคเข้าใจแล้วนะทุกคน ก็เอ่อให้ทุกคนมาเปิดอ่ะเปิดตามผมเลยแล้วกันอันแรกนะฮะใครที่อยากให้วิ่งไวก็มา reset ตรงนี้ กดแม่งเลยสี่อันนะครับ แล้วมาอันที่สองตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้มาเปิดอันแรกอันสองแล้วก็ตรงนี้นะครับ อ่ะอะไรไม่ตายเหรอ อันนี้กด แล้วมันเมื่อเรารับ quest เสร็จมันก็จะวับไปรับ quest ให้นะครับ แล้วก็มาฟาร์มเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าผมแปลกใจทำไมมึงไม่ตีวะ เออ งงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวหมดสถานหมดเหรอหรือยังไง อ่ะผมแปลงร่างเป็นมนุษย์ธรรมดาแล้วกันนะ มันไม่ตีนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ เอ่อ ปึ๊บ เดี๋ยวนะฮะทุกคน ทำไมมันไม่ตีเนี่ย ผมไม่เข้าใจอ่ะ ตอนนั้นเปิดยังตีเลย เนี่ย มันไม่ตีนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมลองใหม่แล้วกันนะ มันต้องมีอะไรผิดพลาดทางเทคนิค ผมจะให้ทุกคนมาเปิด auto farm แล้วมันไม่ตีให้นี่ก็ไม่ได้นะ โอเคมันตายแล้วก็ reset ก็ได้ ก็เหมือนสคริปต์นี้ก็ยังจะไม่ใช่ auto farm ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ยังไงวะ อ่ะ กูเปิดละ เป็นยังไงต่อ auto ตอนนั้นมันยังตีอยู่เลยนะ อืมเอ่อผมแนะนำให้เปิดเอ่อเขาเรียกว่า auto click ไว้แล้วกันนะทุกคน เนี่ยมันก็ยังไม่เชิงว่า auto farm นะ มันเหมือนมันไม่ตีมอนนะฮะ ก็โอเคสคริปต์นี้นะครับ ก็ไว้เพียงแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมไปรีวิวสคริปต์อื่นนะครับผม โอเค บ๊ายบาย